ไม่อยากทำแต่พอมาเจออาจารย์หนูก็ไม่จำเป็นต้องรอจะไปปฏิบัติธรรม7 วันหนูก็ทำที่บ้านเลยแต่พอทำไปแล้วหนูกลับเป็นคนไม่ต้องการความรักแล้วค่ะ อันนี้หนูก็ไม่ต้องการแล้ว กลายเป็นอยู่กันแบบพี่น้องครอบครัว มันเป็นเพราะอะไรคะอาจารย์
นี่มาบ้านกูจะเลิกกับหลายคู่แล้วเนี่ย คือคำว่าไม่ต้องการของเราเนี่ยเราไม่ต้องการอะไร
คือ หนูต้องการแบบว่าหนูเล่นเฟซแล้วก็เห็นแฟนคนอื่นเขาเขียนกลอนอวยพรวันเกิดให้แฟนถ่ายรูปแต่ว่าคนนี้เขาเหมือนไม่เคยทำให้หนูเลยแล้วหนูก็มาคาดคั้น รู้ไหมเนี่ยวาเลนไทน์เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ระหองระแหงกันทีนี้พอมีผู้ชายคนอื่นเข้ามาคุยกับหนูแล้วหนูรู้สึกว่าเอ้ยเขาเติมเต็มนะอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยไปดูหมอหมอก็พูดอย่างที่บอกหนูก็เลยอยากว่าเอ้ยถ้าได้ไปออกไปปฏิบัติธรรมสัก7 วันคงจะสมหวังอะเนาะอะไรเงี้ยแต่พอมาเจออาจารย์หนูก็ไม่ได้ไปหนูก็ทำที่บ้านเลยไม่ต้องรอไปพอทำตามที่อาจารย์สอนที่บ้านแล้วหนูกลับ ไม่ต้องการความรักหรือว่าความโรแมนติกใดๆอีกแล้วไม่ต้องการผู้ชายคนอื่นแล้วแม้แต่กับผู้ชายคนนี้หนูก็อยู่ได้อะ มันเป็น
ปกติเราภาวนาด้วยกันป่ะ
ภาวนาด้วยกันนะคะ
ภาวนาด้วยกัน
ค่ะ
เรายังต้องการเขาอยู่ไหม มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกเดียวกันไหม
อืม
ก็คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้
ใช่ใช่
มันก็จะเป็นฟีลนั้นทั้งคู่แสดงว่ามันภาวนามาด้วยกัน
คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าแบบเกิดวันหนึ่งเกิดความรู้สึกเขาหายไปเนี่ยแล้วก็เฮ้ย วันนี้เราเคยกินข้าวด้วยกันนะแล้วก็จะรู้สึกแบบ ยังกินคนเดียวยังบางทีแบบมันยังไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่พอถ้าเกิดว่า แบบว่าเคยทำอะไรด้วยกันอย่างเวลาผมไปขับรถอย่างเงี้ยก็จะมีเขานั่งข้างๆถ้าเกิดว่าผมเคยคิดนะถ้าเกิดวันหนึ่งเขาหายไปอาจจะแบบด้วยการที่แบบเขาไปบวชก็ตามอะไรเงี้ยแต่ว่าเรายังไม่อยากบวชเรายังอยากที่จะทำอาชีพทางโลกอยู่เนี่ยเกิดวันหนึ่งเขาหายไปแล้วคือไปบวชแต่ว่าข้างๆยังต้องขับรถอยู่เนี่ยผมจะเอ๊ะทำใจได้ไหมอะไรเงี้ยยังมีความคิดแบบนั้นอยู่นิดนึง
อืม มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะที่คนมันอยู่กันมาแล้วมันจะมีความผูกพัน จริงๆภาวนาคู่กันไปแบบนี้ก็ถือว่าดี อย่างน้อยที่สุดอยู่ด้วยกันในฐานะกัลยาณมิตรภาวนาด้วยกันก็ยังดี มันไม่ได้หมายความว่าการภาวนาแล้วมันจะต้องไปเลิกลาหย่าร้างกันก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่เราภาวนากันไปมันก็เป็นการฝึกตัวเองอย่างหนึ่งว่ามันทำให้เรารู้ว่า ความรักมันเป็นทุกข์และอีกอย่างหนึ่งมันทำให้เรารู้ว่าการที่เราเรียกร้องหรือคาดหวังมันทำให้เราทุกข์ใจ แล้วปัจจุบันเราก็ไม่ได้ต้องการความเรียกร้องอะไรแต่อยู่กับปัจจุบันอาจจะถามว่าแม้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องว่าอยู่เขาเรียกว่านะ ต้องการหรือไม่ต้องการ แต่คำถามคือเราอยู่ในปัจจุบันขณะนี้มีสุขกว่าเมื่อก่อนไหม
มีความสุขมากเลยค่ะ
แสดงว่าเรามีความสุขมากอยู่กับการปัจจุบันมันไม่เกี่ยวว่ามีเขาหรือไม่มีเขา เราก็มีความสุขถูกต้องป่ะ
ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องผลักเขาออกไปก็ได้แต่เราสามารถเป็นกัลยาณมิตรกันเอื้อเฟื้อ โดยธรรมปฏิบัติโดยธรรมสามารถเดินทางบุกป่าป่าดงไปเขาเรียกอะไรไป ภาวนาด้วยกันไปเจอครูบาอาจารย์ด้วยกันอย่างน้อยเราก็มีเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรเป็นฐานะแฟน แต่อยู่กันแบบไม่เบียดเบียนเดือดร้อนซึ่งกันและกัน ไม่หวยหา ไม่ ยินดียินร้ายไม่หึงหวงเพราะเราเข้าใจแล้วว่าความรักแบบเนี้ยมันเป็นความรักที่อาศัยความ พอใจในการอยู่ร่วมกันแต่ไม่ใช่เกิดจากตัณหาคือความอยาก แต่สุดท้ายแล้วมันจะยังมีบ้างไหมมันก็จะยังมีบ้างเป็นเรื่องปกติเพราะเราไม่ใช่อริยบุคคลขั้นแบบอนาคามีขนาดนั้นที่จะต้องตัดกามราคะออกทั้งหมดหรือกับปริฆะทั้งหมด สุดท้ายแล้วการที่เราจะใช้ชีวิตจะอยู่ในชีวิตคู่ก็ตามจะอะไรก็ตามถ้าเราแค่อยู่ปัจจุบัน รับรู้แค่ว่าเรามี แต่ว่าเราก็มีแบบมีความสุขแม้มีหรือไม่มีเราก็มีความสุข นี่เรียกว่าเราสามารถปล่อยวางได้วันหนึ่งเขาจะเดินออกไปเขารู้สึกว่าเขาอยากจะไปมีคนอื่นเราก็สามารถปล่อยเขาไปได้หรือวันนี้เขาจะมีอยู่เราก็สามารถอยู่กับเขาได้ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันได้จริง เราก็แค่อยู่กับปัจจุบันแค่นั้นเลยแต่วันหนึ่งอย่างที่เราบอกว่าถ้าวันหนึ่งเขาจะไปบวช ตัดสินใจแล้วว่าจะไปอยู่วัดจะออกจากทางโลกแล้วเข้าสู่ทางธรรม ตัวเราเองก็ต้องเร่งความเพียรของตัวเองเพื่อให้ตัวเองยอมรับให้ได้ว่าวันหนึ่งที่จะต้องสูญเสียคนคนหนึ่งไปเพราะมันมีความอาลัยอาวรณ์มีความผูกพันกันอยู่เราก็ต้องฝึกตัวเองว่าวันหนึ่งถ้าเขาเดินจากไปเราก็ต้องทำใจให้ได้ เพราะฉะนั้นต่างคนต่างอยู่เนี่ยเวลามันอยู่กันแบบนี้เนี่ยภาวนาด้วยกันเนี่ยมันจะ ธาตุมันจะเข้ากัน พอเวลาเราสองคนเนี่ยเป็นแฟนกันแต่เราทั้งคู่ก็ไปด้วยกันทั้งคู่ภาวนาด้วยกันทั้งคู่แสดงว่าอินทรีย์มันเสมอภาคกัน วันหนึ่งมันอาจจะไม่ได้เลิกลากันไปหรือวันหนึ่งมันอาจจะคนหนึ่งไปบวชอีกคนหนึ่งก็ตามไปบวชด้วยกันคนหนึ่งไปเป็นชีอยู่ในวัดอีกคนหนึ่งไปเป็นพระอยู่ในวัดแต่มึงจะไปได้กันนะ ไม่ได้กันนะ <laughs> แต่เราสามารถทำได้คืออยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันแต่บางทีมันไม่จำเป็นต้องไปมีกามราคะในเรื่องของทางเพศก็ได้มันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ได้หรือจะมีก็ไม่ได้ผิดเพราะอย่างในที่สุดเราก็ตกลงปรงใจที่จะเป็นแฟนกันก็ใช้ชีวิตอยู่ในฐานะของปัจจุบันที่เราสามารถทำได้อยู่ในปัจจุบันขณะ
แล้วทีนี้น่ะหนูปรุงแต่งจิตว่า ชาติก่อนๆนั้นอาจจะเคยเกิดเป็น จะมีดาบสคนหนึ่งที่พระพุทธเจ้าเคยไปพบ เป็นคนแรกหลังจากที่ท่านตรัสรู้อะค่ะ อยู่ที่อยู่หน้าไออารามของอะไรนะ ที่เคยพบพระพุทธเจ้าแล้วพอพระพุทธเจ้าบอกว่าเราตรัสรู้แล้วแต่เขาก็บอกไม่เชื่อยังมาโกหกเนี่ยหนูปรุงแต่งว่าหนูเป็น ดาบสคนนั้นได้ไหมคะ
เพราะอะไร
เพราะหนูคิดว่า แม้ชาติที่แล้วเกิดมาแล้วไม่รู้ธรรมไม่รู้เรื่องแต่ชาตินี้มาก็ ขอมาเริ่มต้นใหม่ เพื่อเพิ่มความเพียรให้ตัวเอง
ก็เริ่มต้นใหม่ได้แต่อย่าไปเป็นดาบสคนนั้นเลยเพราะสุดท้ายมันก็ไปบรรลุไง
ชาตินั้นไม่บรรลุชาตินี้จะเอาให้ได้
โอ้สาธุอนุโมทนาอ๋อหมายถึงชาติที่แล้วเป็นคนนั้น
จิตใจอย่างนี้ก็คือเราก็รู้สึกว่าเราวางไม่ได้เพราะว่ามันก็คือแผ่นดินของคนไทยเราก็รู้สึกเสียใจที่เราเห็นคนไทยต้องมาตายอย่างเงี้ยครับเราจะมีวิธีการละความโกรธหรือว่าละ ความอกุศลอย่างนี้ได้ยังไงบ้างอะครับผม
วิธีเดียวคืออย่ายึดมั่นถือมั่น สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เราเชื่อคำสอนพระพุทธเจ้าไหมล่ะ ถ้าเราศรัทธาในคำสอนพระพุทธเจ้าเราต้องศรัทธาว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม เราเข้าใจคำนี้ไหมล่ะ ถ้าเข้าใจว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาเผชิญอยู่เป็นไปตามกรรมที่ต้องเผชิญ ประเทศชาติบ้านเมืองเราก็เป็นไปตามกรรมที่ต้องเผชิญ เราก็ต้องเป็นไปตามกรรมที่เราต้องเผชิญ ทุกคนเป็นไปตามการกระทำของตนถ้าเรายอมรับตามความเป็นจริงได้เราจะรู้ว่านั่นคือวิบากของเขานี่คือวิบากของเรานั่นคือวิบากของประเทศนี่คือวิบากของโลกวิบากของประเทศเขาก็มีวิบากของประเทศเราก็มี วิบากของทุกคนมันมีหมดเพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อในสิ่งเหล่านี้เราก็จะวางใจเป็นกลางได้ว่าสุดท้ายมันก็เป็นของมันเช่นนั้นเองไม่มีทางแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นเพราะการเกิดมันเป็นทุกข์แบบนี้แหละการเกิดนำมาซึ่งการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก เรารักประเทศยึดมั่นถือมั่นในประเทศวันหนึ่งเราสูญเสียประเทศก็ไม่แปลกที่เราต้องทุกข์ใจเพราะการสูญเสียนะเพราะอะไรเพราะเรายึดมั่นถือมั่นในประเทศการที่เราเห็นทหาร เสียชีวิต เพราะว่าแล้วเราก็มีความทุกข์เพราะเรายึดมั่นถือมั่นว่าเราต้องรักษาพี่น้องของเราไว้ฝั่งเราต้องไม่สูญเสียต้องเป็นฝั่งเขาเท่านั้นที่สูญเสียเพราะเราไม่ได้ผิดเขาผิดเพราะเราไม่ได้เป็นคนเริ่มเขาเริ่มถ้าเรายึดมั่นถือมั่นแบบนี้สุดท้ายคนที่ทุกข์ที่สุดก็จะกลับมาเป็นเราเพราะอะไรเราไม่ยอมรับไปตามความเป็นจริงว่ามันก็เป็นของมันเช่นนั้นเอง ถ้าเรายอมรับตามความเป็นจริงได้ปล่อยวางตามความเป็นจริงว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมรู้เห็นไปตามความเป็นจริงเราแค่รู้แล้วเราก็ละอย่าไปยินดียินร้ายเพราะโกรธไปแก้ไขปัญหาประเทศได้ไหม ไม่ได้เกลียดไปแก้ไขปัญหาสงครามที่เกิดขึ้นได้ไหมไม่ได้วิธีการเดียวคืออะไรแค่ยอมรับมันตามความเป็นจริงอะไรที่เราช่วยได้เราก็ช่วย ในภัยเวรที่เกิดขึ้นจะไม่ได้โกรธอะไรนะไม่โกรธต่างประเทศชาติต่างประเทศต่างไม่โกรธใครเลยเมตตาด้วยซ้ำไปแต่สิ่งที่อาจารย์ทำได้อาจารย์ด่าไม่เกิดประโยชน์อาจารย์โกรธก็ไม่เกิดประโยชน์แล้วมันก็จะมาทุกข์ใจทุกข์ร้อนที่อาจารย์วิธีเดียวที่อาจารย์ทำได้คืออะไรเราช่วยเหลือคนที่เราสงสาร ด้วยการอาจารย์ก็เดินทางไปเยี่ยมผู้ประสบภัยอาจารย์เดินทางไปให้กำลังใจ ทหารอาจารย์เอาของไปบริจาคนั่นคือสิ่งที่อาจารย์สามารถทำได้แค่อย่างเดียวที่เราสามารถทำได้ดังนั้นถ้าใจเราเมตตาจริงสงสารจริงต้องทำให้เกิดประโยชน์ แต่บางทีใจเราสงสารใจเราเมตตาแต่ดันกลายเป็นโทสะนั่นมันเมตตาเทียม ใจมันสงสารแบบปลอม เราหลอกตัวเองว่าเรารักชาติแต่ความเป็นจริงเรากำลังมีความอาฆาตพยาบาทจากการที่เขาไม่ทำตามความต้องการของเรา เราต้องการให้ไม่มีใครมาลุกลานเราก็เกิดโทสะเวลามีคนมาลุกลานสุดท้ายแล้วเราสงสารทหารหาญใจเราไม่ได้สงสารจริงมันสงสารเทียมเราก็เลยด่าทอต่อว่าประเทศเขาแต่ถ้าสงสารจริงเราต้องช่วยเหลือทหารเรา ด้วยการอะไรเอาของไปบริจาคเขาไปให้กำลังใจเขาเขาขอความช่วยเหลืออะไรถ้าเราไปกระบอกเสียงได้ช่วยไปกระบอกเสียงให้คนไปช่วยให้กำลังใจนะนี่สิสงสารจริงๆด้วยการลงไปช่วยเหลือเขาจริงๆไม่ใช่มานั่งด่าแล้วบอกว่าช่วยเหลือสงสารแต่นั่งด่าไม่ลงมือทำอะไรแล้วมันจะแก้ไขปัญหาอะไรได้เพราะฉะนั้นเราแก้ไขปัญหาประเทศชาติไม่ได้แต่เราแก้ไขปัญหาด้วยการทำให้เขาสบายขึ้นในการออกรบได้ทำให้เขาลำบากน้อยลงในการออกรบได้ทำให้เขาสบายใจขึ้นด้วยกันว่ายังมีคนอยู่ในประเทศอีกมากมายที่คอยพร้อมให้กำลังใจและ support เขาและคอยเยียวยาดูแลช่วยเหลือ ครอบครัวของเขาเมื่อตัวเขาเองไม่อยู่อีกแล้วเนี่ยเราไปช่วยเหลือใครได้บ้างเพราะฉะนั้นมัวแต่โกรธมัวแต่เกลียดมัวแต่ฆ่าพยาบาทมาร้ายมันช่วยเหลือใครไม่ได้เลยแต่ถ้าเราวางใจแล้วเริ่มต้นในการช่วยเหลือคนอื่นด้วยความเมตตาอย่างที่เราตั้งใจว่าเราจะเมตตาจริงๆเราจะสามารถช่วยเหลือได้หลายคนมากเพราะฉะนั้นทำเมตตาให้เป็นเมตตาแท้อย่าทำให้เกิดเมตตาเทียม
ขอบคุณมาก